มีความกดดัน
ครับคิวแรกนะครับพี่น้องครับทีมงาน
ค่ายบังไฟ
ส.แสนแก้วนะครับ
จุดบนอกบ่มีนะครับไอ้จุดทุกบ้าง
เรียง เกินพ้นแล้วนะครับ
ขอ
อ่ะตามรุ่นตามเชียร์กันเลยครับส.แสนแก้วนะครับ
จาก ค่ายบังไฟให้ความร่วม
ครับทีมงาน
เราจะเป็นสางอย่างเขาเรียก
ส.แสนแก้วนะครับพี่น้องครับส.แสนแก้วนะครับอ่ะดังแรกนะครับลุ้นกันเลยนะครับผม
เขาจอบอยู่
คอยกันดูแลเบิ่งแย่งลูกสร้างลูกมาที่เขาร่วมต้มการแข่งขันบั้งไฟ อย่าได้ตื่นตระหนกอย่าได้ตกใจ ดูแลด้วยท่าน
ครับทีมงานส.แสนแก้วนะครับ
ขอให้ ทุกทุกคน
แปดสิบสิบวินะครับพี่น้องครับ
ไปแล้วนะ โต๊ะเสร็จไหม เสร็จ ไปดวง ส.แสนแก้ว จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
โอ้ยหมุนต้องเลยนะครับพี่น้องครับ
มันเอาแท้เว้ย
สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ
เอาแท้เว้ย ที่นี่ ที่นี่เลย เอาแท้หมดเต็มเลยดิเต็มเว้ยเอาแท้หมดเต็ม
ดีดีเลยนะครับพี่น้องครับส.แสนแก้วนะครับ
หามัน บนวัด
ล่างไปลูกล่างไป
งาม มีดัน น้อยๆดันหาหมองนอนหรือว่าดันโล่งเบิ่งกันไป โยกหาหมองอยู่หมองนอน ลอยเปอร์เซ็นต์ในตำแหน่งใดเบิ่งกันไป ห้าสิบห้า หัวไฟเปิด วางหางแล้ว
วางหางแล้วนะครับ อ่ะลงมา
แปดสิบสิบวิ
ลงมาล่างๆสิเห็นหางนะครับส.แสนแก้วนะครับ
มาเลยนะควรตัง
อ่านะครับ
ไปเขาคุ้มควร
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ
จากคุ้มควรมาเป็นฝาเงินพื้นเดียว
ส.แสนแก้วสามร้อยผ่านไป
สามร้อยพันไปแล้วนะครับ ฝ่ารั้วนะครับพี่น้องครับฝ่ารั้วนะครับมันนี้
ชัดเจนแล้วแหละถ้าเปล่า
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
ข้าวเดียวตลอด
อ๋อนี่นี่
อย่าแนมไกล ถอดทางขาวขวา
ครับ
เบาดีตลอดทางเลยนะครับพี่น้องครับ
แนมไกล กับดูไกลเพราะว่าให้แนมไกลโพดก็มันบ่เห็น
ขาวมันขาว
นะครับ
ขาว
ปล่อยเข้าไป
ด้านซ้ายหางด้านขวา
เบานะครับ
ขวาเท้า
หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่
หมอนี่ตาดีด้วยขนาดเป็นเบาหวาน
ถ้าเบาหวานขึ้นตาละมึงเออ
ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะครับบั้งแรกนะครับ
แถวสี่ร้อย ครับ
ต้นหกนาทีแล้ว โอ้ยซ่อน ทำเมา
มือไหนน้อนี่น้อ
เบานะครับนี่ครับ
โอ้ยเงือดเงือดมือนี่บั้งไฟห้างได้สี่ร้อยท่าน
ครับ
เงือด
ใกล้จะกระทบไปไม่สูงแล้วนะครับเนี่ย
หมู่บ้านนี่จูดบั้งไฟบ่เห็นได้สี่ร้อยพ่อบัง
โอ้ยมันลงปองครับ หือ ตึง สามร้อย เก้าสิบเจ็ด